นะครับสู้ๆนะครับสองท่านนะครับนี่มาคุณใครนะคุณคุณมะเขือนะครับ กับอีกคนใครจะจำชื่อไม่ได้ละ อืม ตีไวไหมกันนะ ใครฟาร์มอะทาร่าฟาร์มเหรอ
เอ่อฟอเรนฟาร์ม
โอ้ลูกทาร่าฟาร์ม เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ผมนึกว่าทาร่าฟาร์ม เมื่อก่อนเนี่ยเล่นอยู่พักหนึ่งนะทาร่าฟาร์มผมอะ โคตรสนุกเลยนะโอ้โหแต่ตอนยุคนู้นเลยนะทาร่าฟาร์ม
เขากำลังขึ้นไปนะระวังนะข้างบนนะ
ใครครับใครครับใครขึ้นมาใครขึ้นมา
เอ่อพวกเมดเมดกับป่ามัน
อืม มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เสียงคุ้นๆไหมโอ้โหเคยเล่นด้วยกันแน่เลย
ไม่เคย
จริงเหรอ เสียง
ไม่เคยไม่เคย
คุ้นๆ แต่แต่แต่เมื่อก่อนเนี้ยผมเคยเล่นผมผมเคยเล่นกับ stream streamer นีโม่อะเขาเสียงคล้ายๆแบบเนี้ย แต่นั้นแต่นั้นรู้สึกว่าจะ
ผมไม่เคย stream นะ
อ๋อไม่ได้ stream นะแต่อันนั้นเขาจะเสียงแบบเสียงเสียงหล่อกว่านี้นะอันนี้น่าจะใช้เสียงไปเยอะแล้ว <laughs> อันนั้นเขาจะเสียงแบบเออสวัสดีครับสวัสดีครับ ที่เขามีเพื่อนเป็นรีโป้อ่ะผมจำได้ใคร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 ดูคลิปผมจำได้ปะมันจะมีสตรีมเมอร์ นีโม่คนหนึ่งอ่ะที่เขาเสียงเขาหล่อๆครับที่เขาพูดเพราะๆอ่ะ เขาจะมีอยู่คนหนึ่งนะพูดเพราะๆ ตอนนี้เขาเรียกตามจองล้างจองผ่านนะ <laughs> มา แต่เนี่ยเขาเล่นเขาเล่นเด็กต้าผมจำได้อันนี้จำได้ว่าเขาเล่นอะไรเลยนะนะเขาเล่นเด็กต้านะครับ เขาเล่นเด็กต้าฟาร์มแล้วเพื่อนเขาเล่นริโป้นะครับ ตอนนั้นผมเล่นอะไรผมเล่นอลัมมั้ง จำได้หมดเลย <coughs> เราเล่นกับใครอะเสียงคล้ายๆแบบนั้นแหละ เสียงใสๆนะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ คุณตอนนี้คุณคุณเดวิลคุงน่าจะจำได้นะ ที่เขามีเพื่อนเป็นริโป้แล้วเพื่อนเขาทำช่องด้วยอ่ะ ที่เพื่อนเขาพูดไม่ค่อยเพราะอ่ะ โอ้ยอยู่ล่างสองไล่ทาไล่ สวยอยู่นะอืม สวยแหลกลานนะครับ เฮ้ยเราได้เราได้เราวิวเธออด
ป่ามันหายนะระวัง
ว่าหายครับ ว้ายโดนกระชากโดนกระชาก <laughs> เกือบ อารามช่วยตัวด้วย <laughs> มันจะมากระชากหนูหนูสาไปได้ไปได้ลาวิวในในป้อม มีนามันจะเข้ามากระชากหนู โอ้ยทาร่าจะตายเหรอ ทาร่าไม่ไหวก็กลับก่อนต้องกลับ ป้อมมาเสียไปไม่เป็นไรหรอกแต่เธออย่าตายนะทาร่า เอ้ยหล่อด้วย ได้ทารอนแล้วได้ทารอนแล้ว ผมทารอนคีได้ไหม เฮ้ยออกออกเป็นไอ้นี่ดีกว่านะครับ ออกเป็นคีตีไวดีกว่านะ คีเล็กนะครับ ออกคีใหญ่ไม่ค่อยได้อะไร โอ้ย โดนดูโดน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 โอ้โหดูมันมา ไม่ทัน ไม่กระชาก กะกะเข้าไปแย่งกะเข้าไปแย่งนกเฉยๆกะปล่อยอติแย่งนกได้ได้นกด้วยนะ แต่เสียชีวิต เรา หน้าที่ของ carry ที่ดีนะครับ หน้าที่ของ carry ที่ดีอย่าให้นกเขานะ นะครับนกนี่แบบสำคัญเลยนะ ถือว่าเป็น item สำคัญในการนี้นะครับ เฮ้ยลิเลียน่าเขาปิดไมค์ไปเลยอะ เธอคุยกับเราหน่อย
อะไรนะ อะไร
เงียบไปเลยอะเราก็นั่งคุยอยู่คนเดียวเนี่ย
ยัง ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อยังอยู่ใช่ไหมผมให้ตั้งสมาธิใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมสืบป้อมให้ผม
ตั้งสมาธิใช่
เดี๋ยวผมสืบป้อม
เพราะทีมเขาไฟกันอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวผมสืบป้อมให้ไม่เป็นไรผมเอาป้อมบนก่อน เราวิวจะตายนะ ไปแล้วเราวิวไปแล้ว โอ้ยจะตายอะแวนจะตาย ตีไหวไหมเนี่ย จ้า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  ตีมังกรอยู่เดี๋ยวเขาหลับให้ กลับก่อนกลับมาเขาหลับเลย ตีมังกรให้อยู่เมื่อกี้นะ หน้าที่ของแคลิที่นี่นะ <laughs> กลับไปครับอย่าไปเอาป้อมล้างต่อเหล่านี้แวนสุยป้อมอยู่ละ สู้ๆนะครับฟอร์เรนยืนได้แล้วมาสบายๆนะ โอ้โห
โดนอะไรอ่ะนิ่งเลย
โดนลาเวลอ่ะ ยืนกลุ่มท้องเลยอ่ะเมื่อกี้
<laughs>
เจ็บปวด
โอ้
เจ็บปวดทรมานเลยอ่ะ โอ้โหเกือบตาย โอ้เพียบเลย
เอื้อตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว กลับก่อนนะกลับก่อนนะโอ้ยกลับโดน อันนี้มันก็แม่นเกินนะ เมื่อกี้เขาไปช่วยเขาไม่ทันเลยอะ โทษด้วยนะครับ กำลังไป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 เลย สองหนึ่งห้านะครับตอนนี้ เขาพยายามบน สวยครับ ลืมชมเลย โอ้ย เตรียมหมดแล้ว ปล่อยมันกลับปล่อยมันกลับ ปล่อยมันกลับ เราตีป้อม ว้าวลาเวล สองหนึ่งก็มาเลย ได้ทั้งป้อมได้ทั้งคนอะมาดิลาเวล เราไม่หนีแล้ว โอ้โหจิ้งหรีดร้อง <laughs> ไม่มีคนดูจิ้งหรีดร้องไอ้ชอบนะ ดูดิเงียบกริบเลย
ระวังลูกเหลือง
อ้าวโดนอีกแล้วเราโดนตลอดเลยอ่ะ ทำไมต้องเป็นเราอ่ะไม่เข้าใจ เอาเลยเอาเลยหูย น่าจะรีบแบบน่าจะรีบที่ตีเมื่อกี้แบบมวยแบบใครจะได้ใครจะเอาเลยวันเนี้ยมันเลยแบบไม่ ตีกันไม่ให้นี่ โอ้เพียบเลย ข้างหลังเพียบเลยนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ล่างโล่งนะ
ป่ามันหายอ่ะ
ป่าอยู่แถวฟอเรสต์นั่นเหรอ อ้าวมาอีกแล้ว
เราไปเติมเราไปเติม
โอ้โดน โอ้โหรอบ
อืม
อะไรกับแหวนวะเนี่ย เพียบเลย อะไรกับแหวน ปึกปึกปักปัก ยึกยึกยักยัก อืม เอาเรื่องนะฟาเรนติโน่ เอาเรื่องนะ
ป่ามันอยู่ล่างเมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่
ครับ อืม โอ้ย จะไปล้วงนิดนึงนะ
เกือบตาย เกือบตาย
มีหน้ามานะมีหน้ามานะ ตีต่อเหรอ ฟาเรนไม่อยู่นะ
เพื่อไปมี skill ป่าไปนะป่ามันไป
ไปไหนดีเนี่ยไปไหนดี ไปบนเหรอ
เอา ช่วยได้ไหมเนี่ย อืม
โอ้โห
ได้กันเหรอ
โอ้โหโอ้โห อืม ห้าสี่ห้านะครับตอนใน แหวนไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะ <laughs> แต่เล่นกันสนุกดีนะ ปึ๊กปักปักปึ๊กปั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 ก ชอบจังหวะตอนเวลาเล่นหน้าเขาโบ๊ะนะ สวยสวยนะครับ ผมโดนประจำเลยอะอยู่ดีเฮ้ยหายอะอยู่ดีตายไปได้ตายไปได้ยังไงประมาณนี้นะ โดนลิเลน่าโบ๊ะไง
ลูกแก้วเหรอ
ไม่รู้มันโดนอะไรก็ไม่รู้ครับมันโบ๊ะพอดีเลย
มันมันเป็นลูกแก้วอะลูกแก้ว
อ๋อลูกแก้วใช่ไหมครับ ตอนเด็กๆเคยดีดอยู่นะอยู่ในเคยเล่นอยู่ในวัดนะครับ
ถ้าเกิดเรนะปล่อยแบบ ปล่อยตัวที่เรามองไม่เห็นอะลูกแก้วมันจะล่องหนทำให้เรามองไม่เห็น
อ๋อ
มันเลยโดนเหมือนโดนโบ๊ะแบบโดนอะไรล่องหนโดนอะไรอย่างงี้ โอ้ย โหมันไล่ยาวเลยอะ
โอ้โห อันติไม่ทันเลย อื้อหือ โอ้โห
โดนล็อกขา
หน่อยเดียวหน่อยเดียว แต่มีเสียเกิดไปละ อ้าวตายเกลี้ยงเลยเหรอ
เกลี้ยงเลย
ผมเกิดพร้อมใครนะเกิดพร้อมมะลำ
น่าทันอยู่ เขาไม่เขาดาหรือเปล่า
น่าจะแต่น่าจะดักอ่ะน่าจะดักพุ่มไหนสักพุ่มหนึ่งอ่ะ
อืม
ไปตีมังกรครับ อืม มาแล้วถอยกลับแล้วลำแล้ว
เยอะจัด
เฮ้ยอาเลนครับมาดักหลังนะครับอาเลนเขามาดักหลังอยู่พุ่มเลย เอาอาเลนนะ โอ้ย
ระวังนะ
โอ้โห โอ้ฟาเรนยังลำอยู่ครับตอนนี้ฟาเรนยังลำอยู่ครับอืมฟาเรนเข้าไปแล้วอืมตอนนี้ลำไปครับอืมลำลำตึกตักตึกตักตักตักตึกโอ้ช่วยกันตีป้อมแตกแล้วละ ตอนนี้แตกสามทางไปที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เสียก่อเกิดไปแล้วนะครับ ขาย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  เฮ้ยหมาเห่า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  เขาเขาเลี้ยงหมาตัวเล็กๆด้วยนะ
เอา
ฟังจากเสียงเห่าแล้วนะครับก๊อกก๊อกก๊อกเนี่ยคน เมื่อก่อนนี้ถ้าเลี้ยงเองอะน่ารักนะถ้าข้างบ้านเลี้ยงแล้วเห่าอย่างนี้นะ มีใครแบบเคยประสบปัญหาผมผมเคยไปนอน ไอ้แฟดแฟดพี่ชายนะครับที่ที่บางกะปิครับ แฟดตำรวจ โอ้โหหมาหมาตำรวจอะเห่าโอ้โห เห่าทั้งคืนอะ เสียงหมาเท่าไหร่เสียงเจ้าของหมาเสียงเมีย ดุหมาทั้งคืน ผมไม่ได้นอนเลย ทั้งคืน ตอนนั้นไปไปวิ่งที่ สวนพฤกษ์นะครับสวนพฤกษ์ สวนพฤกษ์เก้าเก้านะครับตรงเคหะของจันทร์ไปวิ่งอัลตร้ามาราธอนนะครับตอนนั้น สิบชั่วโมงอ่ะผมวิ่งตั้งแต่
ผมไปกินข้าวแล้ว
ผมวิ่งตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะถึงสี่โมงเย็นอ่ะวิ่งไม่ได้หยุดเลยนะครับสิบชั่วโมงนะอัลตร้ามาราธอน ดูดิน้ำหนักตรงนั้นลงไปหกเจ็ดโลวันเดียวอ่ะวันเดียวนะครับ กลับมานี่แบบต้องให้พี่ชายป้อนยานะครับ แบบ เหนื่อยมากอ่ะ แต่โคตรสนุกเลยนะครับ โอ้โหนานแล้ว โหเล่นเก่งมากๆเลยนะอู้แต่เล่น เกมนี้เล่นถือว่านานเลยนะ กี่นาทีวะเนี่ย
ยี่สิบนาที
โอ้เขาเล่นกันแบบนานนะเล่นแบบเล่นเพลินอะ ดูดูลิเลน่าอีกคนหนึ่งใครนะ
อ่าฟอเรนครับ
ฟอเรนใช่ไหม คุณแซนเหรอ
ใช่ใช่
แซนแบททามผมเล่นเก่งมากๆเลยนะครับสองท่านนะครับ ที่เข้าที่เข้ามาเข้ามาพร้อมกันใช่ไหม
ไม่
ไม่ได้ stream เหรอ
อืม
เสียงเหมือน
ไม่ไม่ได้มาด้วยกัน
stream อ๋อไม่ได้มาด้วยกันเหรอ
ไม่ได้มาด้วยกัน
แวนผม damage สิบสามไว้ด้วย โคตรน้อยเลย
เราไปกินข้าวแล้วครับ
ครับครับผมก็จะลง stream แล้วเหมือนกันนะ ไปแล้ว
โอเค
ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณสองท่านด้วยนะครับเดี๋ยวอัดคลิปไว้ได้เดี๋ยวมาดูคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับจุ๊บจุ๊บ
โอเคครับ